สวัสดีค่ะ Ford Ranger XLT รถยนต์ปี 2013 แต่แจ้งจดทะเบียนปี 2014 นะคะ คันนี้รถสวยหน้าตาแบบเดิมๆค่ะ ล้อแม็ก TE37 ขอบ 18 หล่อๆนะคะ แคปเปิดได้ค่ะทุกท่าน มีจอ Android 10 นิ้วด้วยนะคะ ราคา 165,000 บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เกินนะคะ ทำไมราคาถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าขายตัดสดก่อนเก็บงานค่ะ คันนี้นะคะ เจ้าของขายเงินสดนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซี E20 เติมได้ ติด LPG ด้วยนะคะ แต่ยังไม่ลงเล่มนะคะ ใช้งานได้ 2 ระบบค่ะ หากไม่ต้องการใช้ LPG ก็สามารถไปเอาออกได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้แจ้งลงเล่มด้วยนะคะ ประหยัดมากๆค่ะ ถ้าใช้ก็เนาะ Book service อยู่ครบๆค่ะ เล่มพร้อมโอน ภาษีพรบปี 65 นะคะ 165,000 บาทหล่อๆกันไปเลยนะคะ แคปเปิดได้ ทรงสวย รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นมือหมุน ภายในสวยมากค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะคันนี้ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดของรถยนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจไปเป็นเพื่อนกับแอดมินก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ